ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Forager อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราอยู่ในช่อง Mister Hamcraft นะ ความเจริญของเราเนี่ยมันไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆเนาะถ้านอกรอบผมไปเล่นมาเนี่ยโอ้โหความเจริญแบบ ฟื้นฟูมาขึ้นเยอะเลยอะเดี๋ยวผมจะมาทัวร์กันก่อน มาในที่เกาะเล็กๆกันดีกว่าเกาะเล็กๆเนี่ยเรามีกังหันลมเรียบร้อยนะครับกังหันลมนี้ทำอะไรได้กังหันลมของเราเนี่ยนะครับเราสามารถเอามาผลิตพวกเมล็ดได้พวกต้นอ่อนไม้ได้นะอาหารทรงอาหารสัตว์แป้งแล้วก็เหยื่อดักสัตว์ได้นะ แล้วก็เนี่ยผมก็ตกแต่งด้วยใช้ไฟ ใช้เก้าอี้นะตกแต่งให้เรียบร้อยแล้วตรงนี้ครับเราได้เพิ่มเหยื่อตกปลาให้เยอะขึ้นนะ เออใช่ตอนนี้ของในตัวนะผมได้พัฒนาไปถึงขั้นที่ว่ามีดาบทองมีธนูทองมีค้อนมีพลั่ว แล้วก็ pickaxe slime แล้วนะแล้วก็อาหารอีกเป็นตันเลยอ่ะเออ นะครับส่วนตรงนี้เนี่ยผมได้เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะในการจัดของเนี่ยผมได้เอาพวกของที่เวลา craft เนี่ยมาอยู่โซนนี้นะแล้วก็ของที่ในการเผาเนี่ยมาอยู่โซนนี้นะแล้วก็นี่ slot machine <laughs> เอ่อนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ้าได้ด้วย <laughs> มันคือเรียกว่าการเรียกว่าไงอ่ะเอ่อ ดวงอ่ะแล้วแต่ดวงอ่ะใช้เงินหนึ่งร้อย คือผมเคย เรียกว่าไงอ่ะเล่นไอเนี่ยจนหมดตัวไปเลยอ่ะ <laughs> จากเงินที่แบบหนึ่งพันอ่ะหมดเลยอ่ะ อย่าแนะนำว่าอย่าดีกว่านะหาของตามเนี้ยดีกว่าเยอะและแค่นี้ครับคือโต๊ะเอาไว้สร้างพวกของตกแต่งนะประมาณนี้ตรงนี้ครับคือเหมืองนะเหมืองอันนี้ก็คือจะสร้างแร่รอบๆเลยคือดีมากอะเวลาจะมาฟาร์มแร่แล้วก็มาตรงนี้นะเดี๋ยวผมนี่ระเบิดให้ดูก่อนตรงไหนระเบิดคุ้มสุดก็ตรงนั้นแหละโอ๊ยมันติดอะไรเนี่ยนี่แล้วเราก็มาวางระเบิดไว้โอ้โหขุดลืมไปว่ามันมันเป็นถ่านขนาดใหญ่อะเนาะ อีบางปุ้ม ปุ๊บฟินคือแบบแร่มันเยอะมาก วางไว้อีกปึ๊บปึ๊บ สองลูกเลย ปู้ปู้มนั่นแหละโอ้โห เนี่ยคือตรงเนี้ยเอาไว้แบบเก็บแร่โดยเฉพาะโคตรดีเลยนะมาในส่วนของตรงนี้ครับตรงนี้คือตู้เซฟนะผมก็ได้ทำการเพิ่มตู้เซฟมาเยอะมากเลยแหละ ดูสิแล้วก็เก็บของได้ค่อนข้างดีเลยนะแล้วก็มีระบบล็อกแล้วนะก็คือจะล็อก item ไว้ครับไม่มี item อื่นมาปนนั่นเอง ต่อไปครับตรงนี้ครับคือธนาคารครับ นี่แหละคือแหล่งความเจริญผม เอ เอฟ เค ไว้นานมากกว่าจะได้เงินตู้ละพันเกือบสองพันเนี่ยนะ เออเดี๋ยวเราจะเก็บเงินตรงนี้มาขยายเกาะกันนะ แล้วก็ตรงนี้ครับเห็นรั้วตรงนี้ไหม รั้วเนี่ยที่มันติดติดกันอยู่เนี่ยอันนี้จริงๆตรงนี้เป็นฟาร์มฟักทองนะแต่ผมก็เก็บเกี่ยวหมดแล้วล่ะก็เลยปล่อยมันทิ้งร้างไว้ก่อนเฮ้ยมีคนมาขายพอดีเลย มีอะไรบ้างอ่ะผมไม่รู้เนี่ยพวกนี้มาทำอะไรได้ผมยังไม่ซื้อแล้วกันเนาะ แล้วก็ท่านผู้ชมอาจจะเห็นยาในอันนี้นะในช่องเก็บของผมยาเนี้ยคือยาเอาไว้ช็อต ช็อตยังไงมันจะเอาไว้ช็อตแบบว่าสิ่งปลูกสร้างทั้งหลายแบบอ่ะผมกินให้ดูแล้วกัน ทำทำง่ายอยู่ มันจะช็อตอย่างนี้ เวลาผมจะฟาร์มอะไรแบบ ยังไม่อยากขุดเนี่ยผมก็มายืนไว้ให้มัน เอ เอฟ เค ให้มันช็อตไป <laughs> โคตรดีอ่ะแล้วปล่อยให้แมวเราเก็บอย่างเงี้ยดีมาก มันเก็บให้เองด้วยนะเออแล้วก็วันนี้ครับคอนเทนต์หลักๆของเราเลยคือการขยายเกาะแล้วก็คือการเราได้รู้ว่า อ่าราชินี fairy ของเราเนี่ย จะให้อะไรเราถ้าเราให้เงินไปหนึ่งพันนะแล้วก็ quest คุณปู่ด้วยใช่เราจะเริ่มจากอะไรก่อนดีอะ เอาเริ่มจาก quest คุณปู่ก่อนไหมล่ะเออเริ่มจาก quest คุณปู่ก่อนดีกว่าไหนดูซิคุณปู่ถ้าเราให้ต้นอ่อนไปสามสิบอันปู่จะให้อะไรเรา
ขอบคุณมากนะ เจ้าได้ปกป้องผืนป่าให้ปลอดภัยจากพวกใช้เสียมนั่น
เอ้ยได้กล่องกันเลยเหรอ เดี๋ยวนะเราก็ใช้เสียมปะ <laughs> เราก็ใช้เสียมปะเดี๋ยวนะใช้เสียมปะเราก็เสียมนะ มาดูซิว่ากล่องนี้มีอะไร เฮ้ยโล่เพราะว่าการหลบการโจมตีได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยดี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 แล้วปู่มี quest อีกอะปู่ quest ปู่อะไรอะ
สวัสดีสหาย ข้ามีภารกิจสุดท้ายให้เจ้า เกี่ยวกับไข่ไดโนเสาร์
ไข่ไดโนเสาร์เฮ้ยโลกนี้มีไข่ไดโนเสาร์ด้วย
ถ้าข้าได้ไข่มา ข้าจะได้เลี้ยงดูและปกป้องเจ้าสัตว์นี้ได้
แล้วหาจากไหนอ่ะ <laughs> แล้วหาจากไหนหาจากไก่เหรอไม่น่าใช่นะ หาจากไหนเลยเนี่ย เดี๋ยวต้องดูก่อนนะว่าเราจะหาจากไหนได้บ้างโอเค quest ปู่เราตันอยู่แค่นี้เพราะเราหาไข่ไดโนเสาร์ไม่รู้หาจากไหนเหมือนกันน่าจะหาจากการตกปลาหรือเปล่าไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ ในตัวเรามีไหม ไม่มีเลยถึงตาเจ้าหญิง fairy ของเราแล้วเจ้าหญิงหิ่งห้อย <laughs> ผมเรียกไอ้ตัวนี้หิ่งห้อยไอ้ตัวที่แบบเราเก็บเราได้เวลอะเราเรียกหิ่งห้อยแล้วกันเนาะฉะนั้นเราจะเรียกว่าเจ้าหญิงหิ่งห้อย กดให้เงินเลยหนึ่งพันบาท
ขอบคุณ เธอช่างใจดีนัก โปรดรับสิ่งนี้แทนคำขอบคุณจากพวกเรา
อะไรอ่ะโอ้พีอีกแล้วแล้วก็ช่วยราชินีพูดได้เป็นปีกมาด้วยแฮะเดี๋ยวเราเราจะไปลองใส่กันนะ กดรับมาเลย ออร่าพูดเพิ่มพลังชีวิตกับพลังงานได้เอง เฮ้ยจริงอ่ะใช่เหรอมันเพิ่มให้จริงปะเนี่ยอ่ะเราเก็บมา สมบัติที่แท้จริงในการผจญภัยนี้คือเพื่อนๆที่เราพบระหว่างทาง อ้าวแล้วก็หายไปเลย โอ้ดูดิเก็บ fairy ดีเลือดเต็มเลย ไม่ใช่เลือดดิเรียกว่าหลอดอาหารเต็มเลยอะ โคตรดีแล้วก็ skill ครับผมได้พัฒนาไปหลายอย่างมากๆเลยนะก็คือเนี่ยเยอะมากอะตอนนี้คือจากที่อุตสาหกรรมก็ ถ้าดูดูราวๆแล้วก็เท่าๆกันนะยกเว้นอันเนี้ยน้อยสุดแล้วด้านเวทมนต์ เนี่ยผมได้ทำนี่นู่นๆไปเยอะๆเลยเดี๋ยวผมมาไล่ทีละอันดีกว่าที่ใหม่ๆอัตโนมัติปลดล็อกคาถาเรียกแร่เก็บ item ประดิษฐ์อัตโนมัติด้วยแล้วก็อันนี้ ปลดล็อกแท่นขุดเจาะชายฝั่งแท่นขุดเจาะนอกชายฝั่งรวบรวมทรายให้ฟรี แล้วก็อีกคอนเทนต์หนึ่งเลยนะ ไม่รู้ว่าจะอยู่ใน part นี้หรือ part หน้า ซึ่งผมจะมา craft เจ้าพวกนี้ คาถาเรียกแร่ แท่นขุดเจาะเครื่องสกัดแล้วก็โรงงาน พวกนี้เนี่ยผมจะ craft ให้หมดเลย ผมอยากรู้ว่ามันทำอะไรกันได้นะ ซึ่งน่าสนใจมาก แต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาปลดล็อกในส่วนของเกาะหลายๆเกาะกันก่อน แล้วเราก็จะมารับเงินในธนาคารตรงนี้ด้วย เราทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง ประมาณหมื่นสี่หมื่นสามหมื่นสี่ได้อะโอ้โห รับเลย รับ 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 เงินเยอะมาก เงินเยอะมาก รับ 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 ดูดิ โอ้โห สี่หมื่นครับ ในตัวตอนนี้มีสี่หมื่นสิ่งที่ เอ เอฟ เค มาเราจะได้ใช้วันนี้เนี่ยแหละ ไป ดูสิ เราขยายเกาะไหนก่อนดี พันหกคือถ้าท่านผู้ชมสังเกตดีๆนะ เกาะข้างบนเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาไปดู เกาะข้างบนเนี่ยจะเป็น หิมะตก แต่เกาะข้างล่างเนี่ยจะไม่ใช่หิมะตกนะ เกาะด้านล่างเนี่ยจะเหมือนเป็นแบบ อ้าว ไม่มีแล้วเหรอ นี่เห็นไหมเห็นไหม จะเป็นแบบเขม่าวควันไฟอ่ะ ถ้างั้นเรา ปลดล็อกให้หมดเลยแล้วกัน ถ้างั้นเดี๋ยวเราปลดล็อกด้านล่างก่อนดีกว่า อยากรู้ เอาไหนถูกสุดนี่สามพันหนึ่งถูกสุด ผู้ประกอบการได้พื้นที่สิบแผ่ได้พื้นที่สิบผืนและห้าพันเหรียญ อันนี้คืออะไรเอ่ย เราลองไปดูไหม เราลองลงไปดูดีกว่า อันนี้คือผมก็อยากจะรู้เหมือนกับท่านผู้ชมเลยแล้วว่ามันคืออะไร เพราะผมก็เพิ่งถึงนี่แหละ ผมไม่เคย ไปมากกว่านี้ละต่อสะพานไป โอ้ย บางจริงๆ พวกนี้ เอาไปตีไกลอีก <laughs> อะไรอ่ะ เลือกบูน อะไรคือบูนบาบูนเหรอ ไม่รู้สิ ดูม หายนะ ใช้เฮด ยูสูงสุดหนึ่งหน่วย ใช้คัมภีร์เวทปีศาจได้หลายเล่ม ไม่เข้าใจ Termination คนเหล็กทำลายล้าง ยูสูงสุด เอ๊ะ ยูนี่คืออะไรอ่ะ <laughs> ได้ดรอยและลูกระเบิด ได้ดรอยและลูกระเบิด เรายังไม่เลือกได้ไหมอ่ะ <laughs> หรือว่าต้องเลือกเลย เลือกมาแล้วด้วย คัมภีร์ปีศาจเสาอสูร แล้วเลือกได้อีกเหรอ อ๋อ โอ้โห รู้เลยยูคืออะไร แล้วกดมาแล้วอ่ะ เอาไงอ่ะ ออกได้ไหม ออกไม่ได้ด้วย แล้วทำไงอะเนี่ย เพิ่มความเสียหายถาวรหนึ่งหน่วย level up ทันทีสามเท่า มันออกไม่ได้อะมันออกจากตรงนี้ไม่ได้ แล้วเลือกมาแล้ว ชิปละ แล้วเรามีเลือดหนึ่งหน่วย เอาไงดีล่ะ เราสามารถเพิ่มเลือดตัวเองได้ไหมล่ะเนี่ย ดูซิ ตอนนี้คือเรามี skill สามแต้มอะเราสามารถทำอะไรก็ได้กับ skill สามแต้มนี้ อย่างแรกผมจะเอานี้ สิ่งปลูกสร้างซ่อมตัวเองอัตโนมัติ เวลามีโครงกระดูกมาตีอย่างเงี้ย มันจะได้ซ่อมตัวเองไปเลยนะ ผมจะได้ไม่ต้องมายุ่ง แล้วก็มีอะไรอีกไหม อันนี้คืออะไรคาถาแรกๆ ดรอยแล้วความเสียหายไอ้ดรอยนี่คืออะไรอ่ะ ไม่ได้เข้าใจ งานถลุง ไอเทมอัญมณีลองไปด้านเวทมนต์ไหม ปลดล็อกโตะจารึกปลดล็อกคัมภีร์และน้ำยาระดับสูง ใช้ทรัพยากรในโลกในการสร้างน้ำยาและคัมภีร์ อันนี้น่าใช้เวลาผมสร้างน้ำยาเนี่ยเราจะได้แบบ ใช้วัตถุดิบน้อยๆด้วยแล้วเลือดเราเหลือหนึ่งหน่วยอ่ะ <laughs> เอาไงล่ะทีเนี้ย แล้วไอ้ที่เราเลือกมาอยู่ไหนอ่ะ เอาเราดูไม่ได้เหรอ อ่าไม่เป็นไรเราเลือกเรื่องมาแล้วแล้วทำไมตัวเราส่องแสงสว่างเงี้ย <laughs> นั่นสิเราได้คัมภีร์อันนี้มาด้วยคือคัมภีร์อะไรวะ ดูได้ไหม นี่ไง คัมภีร์อันทรงพลังนี้เรียกลูกไฟขึ้นมารอบตัวคุณลองใช้สักอันไหม ใช้ใช้เคลียร์ทรัพยากร อ้าว <laughs> มีหัวใจเดียวอะพี่แล้วผมจะเอาหัวใจจากไหนเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปใหม่มันน่าจะย้อนไปตรงที่เราตายล่าสุด ใช่เมื่อกี้เราตายเพราะอะไรสลามว่าและมองไม่เห็น ถ้างั้นเราลองใช้คัมภีร์นี้กับแร่ได้ไหม เราต้องเข้าไปในจุดศูนย์กลางอะอยากรู้มันมันจะได้แบบมีประสิทธิผลที่สุดดูซิว่าแร่เรามันจะกระจายขนาดไหนกันเชียว เอาสักตรงนี้แล้วกัน โอ้ วิดีนะ อ๋อมันคือใช้ได้แบบอย่างนี้แต่มันเป็นทีละลูก โอ้แต่ระเบิดคุ้มกว่าอันนี้น่าใช้แบบพวกดันไหมมันมีดันด้วยนี่ใช่ป่ะ ลองปลดล็อกด้านบนนั่นดีกว่า ปื๊บ อุ้ยมีกวางตัวอะไรเนี่ย ไหนดูสิตัวอะไรก็ไม่รู้ครับท่านผู้ชมเอ้ยยิง ยิงเราด้วย แหมดีนะติด ฆ่าเอาไม่ได้ฆ่ากวางเลยมันฆ่า กวางวิเศษคืออะไรอ่ะ นี่เราต้องยิงด้วยธนูครับในเมื่อเรามีเลือดแค่หนึ่งหน่วยก็ยิงมันไปด้วยธนูนี่แหละกินก่อน เลือดแค่หน่วยเดียว โอเคไม่นะเกาะกำบังเราพัง นี่ยิงมาเมื่อกี้โดนกวางหรือเปล่าน่ะ ตายยัง ไม่ชัวร์ น่าจะตายแล้วตายแล้วตายแล้ว โอเคเราก็สร้างไปเกาะนู้นกวางวิเศษ โอ้ยมันติดอะไรเนี่ย ใช้แม่มเลยไม่รู้ละติดอะไรไม่รู้ใช้เลย เอ้ยมันยังไม่ตายแล้วเราฆ่ากวางไปแล้วนั่น เกมเล่นยากขึ้นแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากนี้จะน่าจะเห็นผมแบบ game over หลายรอบเลยแหละ โอ้โหโดนอีกแล้ว โอ้ย <laughs> เอ้ยแต่มันเหลืออีกนัดเดียวอีกนัดเดียวมันจะตายแล้วอีกนัดเดียวมันจะตายแล้ว โอเคไม่โดนไม่โดนไม่โดน ตายซะตายซะโอเค มันตายแล้ว ตอนนี้หิ่งห้อยเต็มเลย อ่ะขอหน่อย โอเคแล้วเราเก็บหิ่งห้อยพวกนี้ไว้ดีกว่า เนี่ยแล้วคือมันฆ่ากวางอะผมไม่รู้ว่ากวางกวางทำอะไรได้ด้วยอะ แล้วไอ้กระดูกจะฆ่าเรามีเลือดแค่หนึ่งหน่วยนี่มันลำบากมากเลยเนี่ย มาสร้างต่อเกาะต่อไปเลยเอาเกาะข้างบนนี่แหละเอา สองพันเก้าร้อย ไป ใครอะ คนใหม่ต่อไปเลยข้างล่างเหมือนเป็นเกาะแบบเขตร้อนนะแต่ข้างบนเหมือนเป็นเกาะแบบว่า เขตหนาว และมีเลขด้วยอ่ะสิบ
นี่เจ้าหน้ามาเมโลดีใจที่นายมานะ
อ้าวเรียกเราหน้ามาร์ชเมลโล่อีก
เร็วเข้าข้าอยากได้ อึสักตัน
ฮะเอาอึไปทำอะไร
ประมาณว่าอึทั้งหมดนี่เจ้าหาได้แหละ ไม่มีเวลาอธิบายเหตุผลแล้ว นี่เป็นเรื่องตายจริงๆนะ
อึห้าร้อยอันจะเอามาจากไหนให้มันเนี่ย ฮะ ห้าร้อยอัน เล่นตรงนี้คืออะไรอ่ะผีเสื้ออ๋อรู้แล้วผีเสื้อหาจากไหนหาจากตรงนี้นี่เองเอ๋คือเราจะเอาดอกจากแมวเราเหรอ หรือดอกจากตัวเรา <laughs> ทำไมมันมันจะเอาอึไปทำอะไร โอ้อ่ะเอออ่ะแล้วเผื่อซื้อไปแล้วเก้าพันเลยนะ เก้าพันเผื่อซื้อเกาะเก้าพันไป เรียบร้อยฮะอ่าไม่เป็นไรเผื่อซื้อก็เอามามันไม่มีตัวฆ่าเราใช่ไหม โอเคใครอีกไงเนี่ย
เจ้าใช่ทหารหรือไม่ จงท้าประลองข้าและเหล่าภราดาของข้า หากเจ้าชนะข้าจะให้สมบัติหายากแก่เจ้า เมื่อเจ้าพร้อมจงนำกะโหลกมาให้ข้าครบสิบอัน
นี่ไงครบแล้วอ่ะอ๋อเกาะมันตันแค่นี้แฮะ โอเค อ่าสิบอันเลยเหรอ เหมือนจะพอไหมเนี่ยหัวใจเดี๋ยวน่าจะยังไม่พร้อมนะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเกาะอื่นดูก่อนเอาเกาะไหนดีอะ เราเพิ่งปลดล็อกเกาะบนไปถ้างั้นเอาเกาะนี้ละกันสองพัน เฮ้ยอะไรอะเหมือนอนุสาว เราเล่นไปเท่าไหร่เนี่ยเราเล่นไปเก้าชั่วโมง <laughs> ออกมารีบออกมารีบออกมาไอ้วัวห่านี่เมื่อกี้มองไม่เห็นวัวด้วยแหละมันอยู่เนี่ยหลังต้นไม้ อ้าวแม่งหลบหลบเก่งซะด้วยไง ไปรีบไปดีกว่า เอ้ยมันจะขึ้นมา ตายซะไอ้วัวเวร เออ อะไรอ่ะ มันเหมือนเป็นอนุสาวรีย์อะไรสักอย่างไหม เดี๋ยวเราลองต่อทางไปดูกดได้ อะไรอ่ะ คืออะไรให้อะไร ฮะ ไม่เข้าใจมีป้ายบอก <coughs> บุษบาที่เจิดจ้าในความมืดจะปลูกเจ้าหญิงนิทราให้ฟื้นตื่น บุษบาที่เจิดจ้าบุษบานี่แปลว่าดอกไม้หรือเปล่าหรือว่าเราต้องหาดอกไม้ที่มัน อันนี้ไหม <laughs> ใช่อันนี้ไหม ผมว่าใช่ ใช่ <laughs> แล้วเราหาจากไหนเมื่อกี้เรามาจากไหนอะเหรียญตาดวงจันทร์ชี้ตำแหน่งดาวที่ใกล้ที่สุดเกิดเป็นเกิดดาวตกบ่อยขึ้น อ่า ดาวตกเหรอ มีดาวตกด้วยเหรอ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากครับเราไปปลดล็อกเกาะข้างล่างบ้างดีกว่า ไป มีเกาะ สี่พันเจ็ดร้อย กับ สี่พันเจ็ดร้อย เหมือนกันเอา สี่พันเจ็ดร้อย ถูกสุดก่อนแล้วกัน มีลุงอยู่ด้วยไปหาลุงดีกว่า เอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย ไอ้นี่นี่โอ้โหแล้วถึกซะด้วยนะ จะกัดเราเหรอ ตัวอะไรเนี่ย <laughs> ตายซะ ไม่อยากเข้าใกล้เลยมีเลือดอยู่หน่อยเดียว ตายซะ โหแล้วมีเยอะด้วยไงเอ้ยมันกัดอะไร เดี๋ยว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 แกจะกัด อะไรอย่างนี้ไม่ได้ตายซะคุยกับลุงสิ เธอทำเอาฉันตกใจจนเจ็บไปทั้งหน้า ฮะ ฉันไม่ขอโทษ ที่ไม่ชอบเธอหรอกนะ ฉันไม่ขอโทษที่ไม่ชอบอะไรอันนี้แล้วคืออันนี้คืออะไรเอ่ยเด็กเตอร์รัสคล่องแคล่วเคลื่อนที่เร็วขึ้น ยูโจมตีเร็วขึ้นสองเท่า ยูเก็บไอเทมได้ทันที ไอ้ยูนี่คืออะไรยูคือคุณเหรอ <laughs> ยูเก็บยูโจมตีขึ้นเร็วสองเท่า ฮอเดอร์นักตุนผลผลิตให้ไอเทมสองเท่า เก็บไอเทมได้ทันทีด้วยโจมตีเร็วขึ้นนี่ก็น่าเอามันน่าเอาสองอย่างเลยอ่ะ อ่ะอันนี้แล้วกัน อ๋อแล้วก็มีเวลา cooldown อ๋อเรามาเก็บได้นี่นาสวยงามสิ โอ้โหเร็วขึ้นโอ้ เร็วขึ้นมากเลยดีมาก ดีสุดๆมาเราก็ขยายเกาะต่อ ตรงนี้ไปเลย มีพ่อมดด้วย ไหนดูซิ กดสร้างสะพานไปเลย พ่อมดครับ ผมมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ยเราห้ามกดไอ้นี่เลยแม่งเสียวหัวใจรัวๆอย่านะดูดีดาบตีโคตรรัว <laughs> ดีเลยอย่างนี้ ก็กินข้าวก่อน อุ้ยกินก็กินรัวเนี่ยอย่าบอกนะว่าเราก็ขุดหินรัวขึ้นขุดหินรัวขึ้น โอ้โหดีมากดีมาก ดีนะที่เลือกอันนี้มาโอ้ยดีมากอ่ะดีมากไปคุยกับลุงก่อนลุงอีกลุงนึง
เจ้าเจอหอคอยของข้าแล้วสินะ เจ้ารู้ใช่ไหมว่าข้าจะให้เจ้าไปหาไอเทมบางอย่างมา อย่าต่อต้านเลย ข้ามีรางวัลพิเศษให้นะ ข้าพูดถึงไม้ทางเวทมนต์สุดพิเศษของข้าเลยนะ
เฮ้ยโอ้โอ้ง่าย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 เราแค่หาดอกไม้มาให้ มาเอาดอกไม้มา ชิวยี่สิบดอกเองหาได้จากเกาะพวกนี้เนี่ยใช่ไหมแล้วของเราเต็มตัวแล้วเราต้องน่าจะต้องสร้างตู้เซฟเพิ่มแล้วล่ะเออ <laughs> ของเต็มตัวหมดแล้วเนี่ยแล้วในหมู่บ้านแล้วในบ้านของคุณตานี่มีอะไรเหรอมีชั้นหนังสือ อะไรอะของเต็มอะ เอามาเล่นฟักทองทิ้งเลยแล้วกัน กระดาษ กระดาษเปล่าใช้สร้างคัมภีร์และหนังสือ อ๋อเรามาค้นหากระดาษได้ เออกระดาษคัมภีร์ อะไรทิ้งดีแล้วเนี่ย <laughs> ของเต็มตัวทุก part จริงๆ เอ่อ อันนี้ไม่จำเป็นอะเอาไปเลย เปลี่ยนวัตถุดิบธรรมชาติรอบตัวคุณให้เป็นสัตว์ ดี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 แปลว่าเราก็เลี้ยงสัตว์ได้เลยนี่ นี่ไงดอกไม้ เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ <laughs> ดอกไม้ยังไม่เกิดเลยฮะ เดี๋ยวเรารอก่อน ไปขยายเกาะเพิ่ม เราลองขยายเกาะด้านข้างดูบ้างไหมล่ะ แล้วถ้าเราไม่ขยายเลยนะ ถ้างั้นเราเอา อุ้ยเนี่ย ถ้ามาเกาะด้านข้างถูกจัง หกร้อย เอาสามเกาะรวดเลยนะ หนึ่ง สอง สาม
หยุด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 ก่อนเลย มันนานไปแล้วนะคลิปมันตั้งยี่สิบนาทีแล้วเนาะก็ footage ที่ผมถ่ายเนี่ยมันนานมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะตัดช็อตไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน หยุดไว้เท่านี้ก่อน ไว้รอติดตาม อี พี ต่อไปแล้วกันนะครับ